สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปแฟนคลับ เอฟ ซี ใหญ่พี่สู้หม่องสุบอลสู้หัวเสียนสู้คู่สุคนครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกันคือเก่าพี่น้องกับแนวกินแซ่บๆพี่น้องกับช่องครัวคุณตั๋วครับพี่น้องครับมามื้อนี้สิพากิน พี่น้องโอ้ยมานำกันครับเมนูไส้ย่างนะพี่น้องนะ คิดอยากอีกแล้วครับนี่ นะครับบ่ได้กินโดนแล้วนะครับรวมเดือนแล้วพี่น้องเอ้า กับส้มตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งเด้อโอ้ยเพีย เป็นบักหุ่งเฮือมอย่างดีครับใส่บักเขือเทศปลูกเองพี่น้องบักเขือเทศลาวเฮาเอาครับผักมื้อนี้เต็มสวนคือเอาพี่น้องเบิ่งอุ้ยเรียงไรบักเขือบักแข้งปองแป้งนะครับชะอม สลัดกันเลยทีเดียวพี่น้องผักนี่ผักกาดมา บ่บ่ไหลห้อง <laughs> บ่บ่ไหลห้างพี่น้องมากินข้าวกับครูตั๋วครับอุ้ย บ่ทันได้กินได้เด้อพี่น้องคำแรกแหกมันบ่ได้ครับต้องเอาอันนี้ตัดก่อนพี่น้องอุ้ยเบิ่งมัน อืมเอาพี่น้องเอาซิม อืม เยี่ยมพี่น้อง มาครับ อืม บักเขือพลอยครับ ขึ้นแม่น้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวตวงๆนะพี่น้องนะเต็มติ๊บคือเอา มาพี่น้องมา เดี๋ยวบอกอะไรฮัง อืมเดี๋ยวตัดไปก่อนพี่น้องกันนี่หั่นมามันก็จะบ่อลังการพี่น้องเลยมาครับเอาเอาพี่น้องเอาบ่บ่หลายอย่างเลยแก่ฮ้อนแก่ฮ้อนพี่น้องโอ้น้ำมันต้องสดด้วยพี่น้องนะอืมบวบงูใหญ่แห้งพี่น้องอืมมันมืนแม่พี่น้องคุยว่าไรต้องใส่ซ้อนหนักปลาคาพี่น้อง <coughs> มาพี่น้องมาอืมเพียพี่น้อง <coughs> ใส่พี่เด้อ ยำถึงในมะขามพี่น้อง เอาตาพี่น้อง สลัดกออย่างงี้ อืมมะเขือพี่น้องเอ้ย งามๆครับ มา ตรงๆเก็บเอง อืม มาพี่น้องมา อืม คุยคำยังไงพี่น้อง อืมบัง ผักขา กินด้วยความระมัดระวังนะพี่น้องนะมีหนาม เรียกเขากันนี้ ผักขากับตำบักหุ่งครับพี่น้อง อืม ฟิน อืม อืม ลุงมินตำหัวเขียวอย่างนี้พี่น้อง อืมจานนี้พี่น้อง อืม มาพี่น้องมา กรรไกรกับเขาทานะคมคัก <coughs> สำหรับผู้ใดสิหั่นอย่าไปหั่นนะพี่น้องนะกรรไกรหนีบเอาเลยนะครับอืม เนี่ย ลงส่วนเส้นน้ำตำหุง อืม อืม โอเคเคลียร์ครับ หรือมะเขือเทศ อืม ปลอดสารนะพี่น้อง <coughs> รู้สึกว่าแม่กล้วยใส่ไม้ไหล มันดกวะมะเขือเทศ อืม ทั้งลูกโดด อืม ชะอมครับ อืม ลองเลยพี่น้อง ชะอมเนี่ยสุดยอดเลย มาพี่น้องมา อืม พี่น้องอ้วน ไปครับ ผักเต็มสวน <coughs> อืม พี่น้อง ป้องแป้งครับบวบงูเนี่ยข้างมันข้างหลังเนี่ยพี่น้องเห็นปะอยากได้พันป่ะพี่น้อง ทัก inbox มาได้ได้ครับเอาพันอยู่ อืมกรอบแห้ง อืม นอนปลาขาพี่น้อง อืม เอาตา ตบไต่จักจักคำพี่น้อง อืมสนามเนาะ สวยงามพี่น้อง อุ้ยอัศจรรย์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คักเข้ากันแห้งครับไส้ย่าง นะครับ พี่น้องเดี๋ยวอยู่จักกันหน่อยครับพี่น้อง อยากกินบัดกินเสียงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมานะครับจงไว้พูดมาหลังน้ำพี่น้องเอ้ามื้อนี้ครับช่อง ครัวคุณตั๋วนะครับได้เมนูไส้ย่างนะครับหอมอบลมร้อนบ่มันย่างมาได้บ่ผิดนะครับแล้วก็ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องมาฝากพี่ต่อน้องใส่บักเขือเทศบ้านึง <laughs> บักเขือเทศในตานึงพี่น้องอู้ยมันหลายแห้งนะครับปลาอยู่ข้างหลังเด้อพี่น้องเด้ออยากได้เอาไปตำหุงนะครับผักเต็มสวนคือเก่ามื้อนี้ขอส่งความสุขมาหาพี่หาน้องสู่ขุสุคนคือเก่าพี่น้องนะครับฝากรักษาสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากรักษาสุขภาพร่างกายออกไปใส่ไส้แมสครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ครูตั๋วกับช่องครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับเมนูแซ่บๆมื้อหน้าสิพาเป็นอิหยังหรือว่าเพจกิจกรรมนั้นติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครูตั๋วนะครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ